จำนวนผู้เสียชีวิตตอนนี้จากอุบัติเหตุรถยนต์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตัวเลขอยู่ที่ 248 คนนะคะ ผู้บาดเจ็บ 2,600 คน ส่วนสาเหตุก็คือเมาและขับเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบสภาพการจราจรตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะ
อืม
รวมไปถึงเช้าวันนี้ว่ามีการจราจรที่คล่องตัวมากขึ้นหรือไม่นะคะ จะไปตรวจสอบกับพลตำรวจตรีพงศิษฐ์แสงเพชรค่ะ ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าดูบรรยากาศภาพรวมตลอดทั้งคืนของการจราจรช่วงที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะเส้นทางที่มาจากทางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับการจราจรทั้งคืนที่ผ่านมานะครับเริ่มจากภาคอีสานก่อนนะครับ
ค่ะ
ที่นครราชสีมานะครับที่จะออกมิตรภาพนะครับมาจากขอนแก่น
ค่ะ
รถมากครับรถมากนะครับแล้วก็ สามารถที่จะไปได้นะครับมีปัญหาตรงจอหอนะครับ
ค่ะ
ตรงต่างระดับจอหอแล้วก็เลี่ยงเมืองนะครับตอนนี้ครับตำรวจทางหลวงนะครับได้จัดช่องพิเศษนะครับจราจรช่องพิเศษนะครับหลายรอบด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ปัญหาอีกนิดนึงคือบริเวณตัดที่ป้าหน้าปั๊มน้ำมันเหมือนเดิมครับส่วนต่างระดับสีคิ้วนะครับรถก็มากนะครับ รถจะคลายตัวครับตอนนี้สถานการณ์นะครับของนครราชสีมานะครับตั้งแต่
ค่ะ
ต่างระดับจอหอนะครับถึงคลองไผ่นะครับลงถึงกลางลงตัวนี้ รถน้อยเข้าตัวปกติครับเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ค่ะ
เลยจากกลางดงมานะครับเมื่อคืนรถก็ยังเยอะอยู่ครับแต่ก็ ผ่านมาได้นะครับเมื่อผ่านเนินทับกวางลงมานะครับก็รถสามารถใช้ความเร็วได้ครับรถมากก็จริงแต่ใช้ความเร็วได้อยู่นะครับเมื่อเข้าถนนถึงสระบุรีนะครับเข้าถนนพหลโยธินนะครับอยุธยาครับก็สามารถที่จะ ไปต่อได้คือเมื่อคืนนะครับ ก็เป็นที่น่าแปลกคือรถ
ค่ะ
นะครับทุกปีเนี่ยต้องเปิดช่องพิเศษรอรับนะครับแต่ปีนี้นะครับที่สระบุรีอยุธยาก็ยังไม่ได้เปิดช่องพิเศษครับก็รถสามารถที่จะไปได้ดีครับตอนนี้เข้าสู่สภาวะปกติครับ
อืม
ค่ะ
สายเหนือเมื่อคืนนะวานนะครับผมอยู่ที่นครสวรรค์นะครับรถก็เยอะมาจากเชียงใหม่นะครับรถเยอะแล้วก็มีการเปิดช่องพิเศษที่กิโลเมตรที่291นะครับ8กิโลด้วยกันจะ
ค่ะ
อืม
มีปัญหานิดนึงครับบริเวณออกจากนครสวรรค์มาเนื่องจากรถเยอะเมื่อวานครับจะมีไฟแดงที่แยกหลวงพ่อโอนะครับไฟแดงที่หางน้ำสาครนะครับปีหน้านะครับปีหน้าเดี๋ยวจะพยายามจะประสานว่าจะขออนุญาตพี่น้องประชาชนปิดเลยครับจะได้
อืม ค่ะ
อืม
คล่องตัวนะครับ
อืม
ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับรถสามารถที่จะใช้ความเร็วได้เป็นปกติครับ
ค่ะ
สายเอเชียนะครับสายเอเชียครับตั้งแต่ชัยนาทลงมาครับตั้งแต่ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองมานะครับปัจจุบันนะครับรถคล่องตัวรถน้อยคล่องตัวครับไม่มีปัญหาครับสายใต้นะครับ
ค่ะ
สายใต้ตั้งแต่ชุมพรประจวบลงมานะครับถึงเพชรบุรีตอนนี้ครับรถน้อยคล่องตัว
อืม
กลับเข้าสู่สภาวะปกติส่วนเมื่อคืนนะครับก็มีรถนะครับมีรถหนาแน่นพอสมควรนะครับแต่ก็ใช้ความเร็วได้ครับที่ราชบุรีเกิดอุบัติเหตุ1รายนะครับเป็นรถจักรยานยนต์ครับก็
อืม ค่ะ
มีผู้ตายถึงแก่ความตาย3คนแต่ตอนนี้ครับกลับเข้าสู่สภาวะปกติพระราม2ก็ยังใช้การได้ดีครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้การคะปกติแล้วฟังจากท่านผู้การเมื่อสักครู่เราจะพบว่าบริเวณถนนเลี่ยงเมืองน่าจะมีปัญหาการจราจรติดขัดโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่มีผู้ใช้รถใช้ถนนมากตรงนี้เราจะเตรียมการแก้ปัญหายังไงในอนาคตคะเพราะว่าประชาชนเลี่ยงจากทางหลักไปใช้
ค่ะ อืม
ทางเลี่ยงเมืองแทน
ครับสำหรับทางเลี่ยงเมืองก็เนื่องจากพี่น้องประชาชนเป็นที่นิยมครับเป็นทางลัดและก็สะดวกสบายกว่าสำหรับปีหน้านะครับหรือไม่ว่าปีใหม่หรือสงกรานต์นะครับก็ต้อง
ค่ะ
วางแผนกันอีกทีว่าจะส่วนมากก็จะต้องเปิดช่องพิเศษครับเพื่อจะรับรถนะครับให้เข้านะครับมากกว่าออกนะครับ
ค่ะ
ค่ะในส่วนของภาพรวมตรงนี้เนี่ยเส้นทางไม่ว่าจะเป็นจากเหนือใต้ทางตะวันออกแล้วก็ในส่วนของทางภาคอีสานเองตอนนี้ภาพรวมท่านผู้การบอกว่าเป็นไปได้อย่างคล่องตัวนะคะในส่วนของปริมาณรถเองตอนนี้คาดว่าน่าจะมารวมอยู่แถวๆใกล้ๆปริมณฑลกรุงเทพมหานครตรงนี้ท่านเป็นห่วงเส้นทางไหนมากที่สุดคะ
ค่ะ
ก็เป็นห่วงเส้นทางมิตรภาพนะครับมิตรภาพแล้วก็
ค่ะ
เส้นทางลัดนะครับจากโคราชไปภาคตะวันออกคือเส้น304กับ348แต่ปีนี้เนี่ยครับ304เนี่ยครับคาดว่าจะเกิดอุบัติเหตุมากแต่
ค่ะ อืม
ก็ไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ๆเลยครับ304นะครับจากวังน้ำเขียวมากบินบุรีครับก็ยังใช้ได้ดีนะครับแล้วนนดินแดง348นนดินแดงมาตาพระยาครับก็นะครับเปิดช่องพิเศษให้หลายรอบก็ใช้การได้ดีครับ
ค่ะท่าน
ครับ
ผู้การคะเมื่อคืนการจราจรยังพอเคลื่อนตัวไปได้นะคะแม้ว่าปริมาณรถจะมีมาก ตามที่ท่านบอกนะคะเป็นเพราะว่าคนอาจจะลาอีก2วันคือพฤหัสกับ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ศุกร์แล้วก็จะไปเดินทางอีกทีกลับเข้ากรุงเทพวันอาทิตย์ตรงนี้เราจะใช้บทเรียนของคืนที่ผ่านมาเตรียมการรับมือเผื่อไว้สำหรับวันอาทิตย์ด้วยไหมคะ
ครับคาดว่านะครับพี่น้องจะต้องลาต่ออีก2วันครับก็ตอนนี้ครับผมสั่งการให้ตำรวจทั่วประเทศครับยืดอีก2วันนะครับ
อืม
ค่ะ
จนกระทั่งถึงเช้าวันจันทร์นะครับเช้าวันจันทร์เสาร์อาทิตย์นะครับต้องรอรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรายืดออกไปถึงวันจันทร์นะครับวันจันทร์หน้าครับครับ
ค่ะ ค่ะนี้ถามท่านผู้การตรงๆนะคะตอนนี้พี่ๆตำรวจทางหลวงนั้นได้มีการได้รับการอนุญาตให้ลาพักหรือว่าต้องอยู่เวรยาวในช่วงนี้คะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องยาวครับเพราะว่าถือเป็นภารกิจของพวกเราชาวตำรวจทางหลวงครับที่จะต้องมีหน้าที่โดยตรงที่จะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนนะครับเดินทางกลับสู่มาตุภูมิด้วยความสะดวกและปลอดภัยที่สุดครับก็ส่วนมากก็ทุกคนครับไม่มีลาครับ <laughs> ไม่ลาเพราะรู้อยู่แล้วเป็นหน้าที่โดยตรงครับครับ
ค่ะอยากฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนช่วงเดินทางกลับจากช่วงเทศกาลสงกรานต์ในช่วงนี้บ้างคะ
ค่ะ
ก็ผมคาดว่าพี่น้องประชาชนนะครับ กลับไป ไหว้และบรรพบุรุษแล้วก็หาคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ค่ะ
เหมือนกลับไปชาร์จไฟใหม่ครับ ก็คงจะกลับมาทำงานด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับ ก็ขอให้นะครับ ปีหน้าแล้วก็วางแผนในการเดินทางให้ดีครับครับผมขอให้มีความสุขปีใหม่ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะพลตำรวจตรีพงศิษฐ์แสงเพชรนะคะท่านก็บอกว่าภาพรวมนั้นถนนสายหลักๆมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครตอนนี้ก็เริ่มคล่องตัวสามารถใช้การได้ตามปกติแล้วยังไงก็ต้องวางแผนเริ่มกันตอนนี้เลยแล้วกันสำหรับช่วงเทศกาลปีหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ